ส่วนส่วนบุญ
ขออุทิศส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ให้กับเทวดาประจำตัว
ให้กับเทวดาประจำตัว
และบรรพบุรุษผู้มีพระคุณ
และบรรพบุรุษผู้มีพระคุณ
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขออุทิศส่วนบุญ
ขออุทิศส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
สัมภเวสี
สัมภเวสี
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่มีทุกข์
ที่มีทุกข์
อยู่ทั่วสารทิศ
อยู่ทั่วสารทิศ
ขอส่วนบุญส่วนกุศล
ขอส่วนบุญ ส่วนกุศล
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
จงส่งเสริม
จงส่งเสริม
ล้ำชะตา
ล้ำชะตา
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
สัพพทุกข์
สัพพทุกข์
สัพพโศก
สัพพโศก
สัพพโรค
สัพพโรค
สัพพภัย
สัพพภัย
สัพพเคราะห์
สัพพเคราะห์
และภัยพิบัติ
และภัยพิบัติ
ทั้งปวง ด้วยเทอญ
แล้วก็ลงเลยใช่ไหม
อ่า ติดไหมนะ
ไม่ค่อยอ่ะตัดแล้วเนี่ย
ทำเลยพ่อทำ พ่อทำ
นี่
ทิ้งลง